สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่แม่กุ้งรู้ว่าดีไซน์ติดโควิดจากแม่กุ้งนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ที่ดีไซน์กักตัวอยู่ในห้องนี้กับแม่กุ้งนะ ที่จริงวันนี้นะแม่กุ้งสามารถออกจากห้องนี้ได้แล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าแม่กุ้งกินยาครบ 5 วันแล้วเนาะแต่ว่าดีไซน์ยังไม่ครบแม่กุ้งก็เลยอยู่ต่อกับดีไซน์ในห้องนี้นะเหลืออีกแค่วันเดียวนะทุกคนดีไซน์จะออกจากห้องนี้ได้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจะพามาดูนะว่า ในแต่ละวันที่ดีไซน์กักตัวอยู่ในห้องนี้นะดีไซน์ทำอะไรแก้เหงาบ้างนะคะ ทุกคนอย่างวันนี้นะเขาก็โทรคุยกับพี่เกลลี่อยู่นะคะ ทุกคนคือปกติอะโทรคุยกันทุกวันเลยวิดีโอคอลหากันทุกวันเลยนะคะ ทุกคนไหนอยู่ไหนเอ่ยนี่ขอดูหน่อยมาตรงนี้ตรงนั้นมืดค่ะอาจจะมีคนสงสัยว่าแม่กุ้งใส่แมสทำไมนึกว่ากินยาครบแล้วหายแล้วคำตอบคือแม่กุ้งไม่ได้แต่งหน้านะทุกคนสังเกตจากคิ้ว <laughs> แม่กุ้งก็เลยใส่แมสนะทุกคนอะพี่เกลลี่สวัสดีค่ะ เห็น <laughs> ขอดูหน้าหน่อยสิเห็นเป็นนิ้วนี่ไง สวัสดีนี่นะทุกคนดีไซน์คุยกับพี่เกลลี่อยู่นะโอ้โห คุยกันทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเราก็จะไปทะเลกัน
เฮ้ยคือทั้งโทรคุยปกติทั้งวิดีโอคอลกันนะทุกคนแบบทุกวันแล้วก็แทบจะทั้งวันนะเลยก็คือเมื่อกี้เรียนใช่ไหมคะเรียนออนไลน์ตอนนี้เรียนเสร็จแล้วเนาะเรียนเสร็จปุ๊บโทรหาพี่ปั๊บเลยคิดถึงมากอ่ะเนาะ
ใช่แล้วเราก็จะไปทะเล
อีก
ดีใจมาก
ดีไซน์ต้องอยู่ในห้องนี้อีกวันเดียวพี่เกลเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีไซน์ก็ออกห้องได้แล้ว แต่ว่า
เหนียงอะ
ยังออกบ้านไม่ได้ต้องกักตัวอยู่ในบ้านต่ออีก5 วัน
เหนียง
ดีไซน์จะออกบ้านได้วันไหนคะ
3 กุมภาพันธ์ค่ะ
เราจะไปเจอพี่เกลเลยไหม
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
นัดเจอกันเลยไหม
นี้วันที่ 8 นัดเจอกันเลย
<laughs> อยากเจอใจจะขาดแล้วใช่ปะ
เจอพรุ่งนี้
ถามพี่เกลพรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องกักตัวอยู่ในบ้านต่ออีก5 วันพี่เกล
อะไรพี่บอกกับตัวเองว่าถ้าพี่ติดโควิดพี่จะไปอยู่บ้านดีไซน์
ใช่มากักตัวบ้านดีไซน์เหรอ
มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลย
<laughs> คิดถึงน้องไหม
คิดถึง
คิดถึงเดี๋ยวน้องจะออกบ้านได้วันที่ 3นะให้น้องไปหาเลยเปล่า
ให้ไปหามานอนบ้านด้วยกันเลย
แล้วพอตื่นเช้ามาก็ไปทะเล
<laughs> แล้วไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอน้องเป็นโควิดเพิ่งหายอะ
ใช่ ไม่พี่ต้องไปบ้านดีไซน์
อะไรนะอ๋อหนูจะมาเหรอ
วันที่9หนูจะไปนอนบ้านดีไซน์เพราะว่ารถตู้มันจะมาบ้านดีไซน์
อ๋อ มานอนนี่หมดเลยไหมอะ เขามารับเรากี่โมงไม่ต้องนอนหรอกไม่ต้องนอนหรอกเรามาเล่นรอที่บ้านเนี่ยแต่ไม่ต้องนอนอะสมมุติเขามารับเราเที่ยงคืนเราก็ไม่ต้องหลับไงเราก็เล่นรอเลย
ได้
ใช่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 ดีมาก
<laughs> ใช่ป่ะเอารถมาจอดไว้บ้านแม่กุ้งนี่มีที่จอดรถ
ใช่ ไม่ต้องกลัว มานอนหมดเลยนะมานอนหมดเลย
<laughs> อ่ะที่จริงนะถ้าเราไม่ติดโควิดนะดีไซน์วันที่3เราก็จะได้ไปทะเลด้วยกันแล้วเนาะเสียดายเนาะ ไม่เป็นไรเลื่อนไปนิดนึงแต่ก็ได้ไปอยู่
ฉันเสียใจ
<laughs> ติดโควิดจนกลายเป็นบ้าทุกคน
ไม่ได้โมเหรอ
ดีไซน์กินยาตอน9โมงเช้ากับ3ทุ่มค่ะเพราะว่าเขาให้กินทุก12ชั่วโมง ขอดูยาหน่อยนี่ยาเป็นแบบนี้นะทุกคน ดีไซน์เหลือกินยาอีกวันเดียวก็ครบแล้วได้ออกห้องได้แล้วเย
ยาฮ
้ ดีใจไหูม
ไม่
<laughs> อ้าวทำไมอ่ะ
ขมมากไอเนี่ย
<laughs> ก็ทนอีกแค่2รอบเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ออกห้องไปเจอสายไหมปาร์ตี้โปเต้แล้วเย้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่กุ้งจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคนหลังจากที่ดีไซน์ได้ออกจากห้องนี้วันแรกนะดีไซน์จะทำอะไรบ้างนะแล้วน้องๆหมาของเราจะดีใจแค่ไหนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวให้ดีไซน์คุยกับพี่เกลลี่ต่อเลยนะคะไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายพี่เกลลี่บ๊ายบายค่ะ
ย